สวัสดีครับอธิการชื่นจิตครับ ชื่อเล่นชื่อเนทนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านสเต็กถาด700ไร่สัตหีบครับ signature ของร้านก็จะเป็นตัวสเต็กถาด700ไร่ครับผม เดี๋ยวเรามีตัวยำถาด700ไร่ที่มันเป็น signature อีกอันหนึ่งที่ราคา700 บาทเหมือนกัน เราใช้มะนาวแท้ เราใช้พริก ที่ดีทุกๆอย่างในส่วนประกอบของน้ำยำเนี่ยเป็นของแพงหมดเลย น้ำยำเรามีสาขาที่นครสวรรค์แล้วครับ ก็เป็นสาขาย่อยแยกไปเลยก็คือจะมีขายแค่ยำอย่างเดียว ผลตอบรับก็คือน้ำยำขวดที่เราทำเป็นแพ็กเกจเนี่ย99 บาทตอนนี้ลูกค้าก็สั่งกันเยอะเลย แล้วก็มีรับตัวแทนจำหน่าย ลูกค้าบางคนเอาไปวางหน้าร้านหน้าแผงขายของเขาพวกนี้ครับ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจเป็น partner กับเรานะคะ เราจะมีแบ่งออกเป็น 3 อย่างค่ะ เป็นธุรกิจสเต็กถาด 700 แฟรนไชส์เป็นธุรกิจยำถาด 700 แฟรนไชส์แล้วก็ธุรกิจตัวแทนน้ำยำค่ะ น้ำยำตอนนี้นะคะมีเป็นสูตรดั้งเดิมและสูตรปลาร้าค่ะ น้ำยำทั้งสองสูตรนี้มีความโดดเด่นในด้านที่เราเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดีค่ะ ในการเข้ามาทำ แม้ว่าต้นทุนจะแพงขนาดไหน แต่ลูกค้าต้องได้ทานวัตถุดิบและรสชาติที่ดีที่สุดจากเราค่ะ ตอนนี้นะคะก็สามารถ ซื้อไปเป็นของฝากได้ด้วย จุดเด่นของเราก็คือเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะทานยำอร่อยเหมือนที่ร้านจริงๆ เพียงคุณเปิดขวดมาก็ยังได้รับความสดใหม่นั้นค่ะ เพราะว่าสูตรของเราเด็ดจริงๆค่ะ
สำหรับ คนที่สนใจธุรกิจนะครับอยากเป็น partner ร่วมกับสเต็กถาด700ไร่นะครับขอให้คุณมีความมั่นใจครับผมว่าสเต็กถาดของเรานะครับสามารถที่จะ นำพาธุรกิจอันเนี้ยให้ยิ่งใหญ่ให้แบบลูกค้าติดนะครับถึงกับตอนนี้จากร้านเล็กๆนะครับมีแค่ไม่ 4-5 โต๊ะนะครับตอนนี้เรามีการบริการถึง70โต๊ะด้วยกันนะครับเรามีห้องบริการทั้งชั้นดาดฟ้าในห้องแอร์นะครับแล้วก็ด้านหน้าเวทีดนตรีนะครับตอนนี้ก็ขอให้ที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะครับมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่คุณจะมาร่วมเนี่ยมั่นใจว่าขายได้ครับผม
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเพจเราได้ค่ะ ในด้านข้อมูลเราจะมีแอดมินให้ข้อมูลในเพจสเต็กถาดแฟรนไชส์นะคะ